กลับมาอีกครั้งค่ะสำหรับ Honor หลังจากปล่อยมือถือฝาพับนะคะ ที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากรอบนี้ พร้อมเปิดตัวรุ่นใหม่ HONOR Magic หก Pro ค่ะ เขาบอกว่าเครื่องนี้นะคะ จะเป็นการเปลี่ยนทุกภาพถ่ายของเราด้วย เอ ไอ มาอีกแล้ว ที่สำคัญยังได้อันดับหนึ่งจาก DxO Mark ในแทบทุกด้านเลยค่ะ ส่วนราคาเขาว่ากันว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอน จะดีแค่ไหนซีพาลองไปพิสูจน์แบรนด์นี้กันค่ะ เริ่มต้นที่การแกะกล่องกันก่อนเลยดีกว่านะคะ กล่องนี้ค่ะ กล่องสีดำให้ความฮารุฮารานะคะ หน้ากล่องมีเขียนไว้แบบมินิมอลว่า HONOR Magic หก Pro ในกล่องจะมีที่ใส่เข็มจิ้มซิมนะคะ เปิดกล่องมานะคะ ก็จะเห็นโทรศัพท์มือถือห่อไว้เป็นอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเราชอบแบบเก็บลูกชิ้นไว้กินสุดท้ายนะคะ ไหนดูซิข้างในแถมอะไรให้บ้างล่ะเธอ และแถมเคสนะคะ ขอบใจมากเลยค่ะ มีเคสแถมมาให้ด้วยนะคะ พอเปิดออกมาเดี๋ยวขอดูเคสหน่อยสิใสๆวัยรุ่นชอบอย่างนี้นะคะ สาย ยู เอส บี นะคะ นี่นะคะ แบบนี้ค่ะ ด้านหนึ่งเป็น ยู เอส บี ซี นะคะ ด้านหนึ่งเป็น ยู เอส บี ปกตินะคะ อะแดปเตอร์ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว อะแดปเตอร์ร้อยวัตต์ทุกคน แต่ว่า เอ๊ะ สงสัยอันนี้ยังแบบรุ่นใหม่ล่าสุด ยังไม่ได้แบบเป็นรุ่นหัวไทยนะคะ รุ่นหัวไทยคล้ายๆรุ่นที่มีหัวใจอะค่ะ เอาละค่ะ อะแดปเตอร์ตัวนี้ที่ซีได้มานะคะ แปลกมากเป็นเวอร์ชัน ยู เค ขายจริงในไทยจะเป็นสองขาปกติไม่ต้องตกใจนะคะ ตกใจให้ก่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะ มาถึงลูกชิ้นของเรานะคะ ที่เราจะต้องแกะกับเขาตอนนี้นะคะปราม ว้าว ตาใหญ่ค่ะ ตาใหญ่ตาโต มาดูดีไซน์กันก่อนเลยนะคะ โอ้ จริงๆ เขามี สอง สี สีดำ black แล้วก็สีเขียว Epic Green นะคะ สี Epic Green ตัวนี้นะคะ จะมีความเขียวแบบนวลๆนะ มีความพาสเทลหน่อยๆ และก็มีโลโก้นี้ค่ะ Honor เห็นไหมเห็นไหม เห็นความอระอร่ามของสีทองสลักอยู่ไหม ถ้าดูใกล้ๆ texture เนี่ย มันดูเหมือนหนังนะ แต่ไม่ใช่หนังไม่ได้กินหนัง เขาได้รับแรงบันดาลใจในการดีไซน์มาจากกระเป๋าแบรนด์ดังที่ใช้หนังวีแกนในการทำนะคะ บอกว่านี่แหละผสานแฟชั่นกับเทคโนโลยีได้อย่างลงตัว และก็มี sustainability เกิดขึ้นด้วย เดี๋ยวซีจะมาพูดถึงเรื่องนี้แบบขยายความกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ซีตื่นเต้นมากนะคะ เป็นพิเศษคือสิ่งที่อยู่ในกล่องนี้ <laughs> Limited มาก มีแค่สี่เครื่องในประเทศไทยเท่านั้นค่ะ HONOR Magic หก Pro เป็นสีพิเศษแบบ inspire มาจากรถ Porsche เลยค่ะ ซึ่งตอนนี้มีขายเฉพาะในประเทศจีนในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนนะคะ แต่ว่าราคาไทยก็คือ ห้าหมื่น บาทนะคะ อันนี้คือโทรศัพท์มือถือที่limited มาก Porsche Design Honor Magic หก อาร์ เอส อาร์ พร้อมนะ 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 หนึ่ง สอง พร้อม ยังไม่เห็นอะไร <laughs> นะคะ มาถึงแล้ว เอ็น เอฟ ซี เลยเหรอ เห็นโจ๊ะจ้าขนาดนี้เลยเหรอ บ้าบอ สีชมพูสวยมาก อ้ายอยากร้องกรี๊ด คุณเห็นไหม คุณเห็นเหลี่ยมมันไหม มันเหมือนมีแบบมีแสกอะอ๋อ สมเป็น Porsche นิดนึงนะ รูปผิวสัมผัสของรถ Porsche อะนึกออกไหม มันจะชอบมีเหลี่ยม มีแบบ อันนี้นะคะก็คือสี Frozen Berry Metallic นะคะ เป็นสีเดียวกันกับรถ Porsche เลยนะคะ ภายในกล่องก็แน่นอนว่าซีจะต้องหาของแถมนะคะ อะไรขนาดนี้คะคุณพี่ค่ะ อย่าบอกนะ อย่า อย่าบอกนะ เมื่อกี้ไม่ได้จับเข็มจิ้มซิมเลย แต่เห็นโลโก้ Porsche ปั๊บดึงเลยทันทีนะคะ อุ้ย เธอ เคสก็เก๋ ตอนตอนร้องสลองแต่แล้วแต่แล้วโอ้ย ใส่ผิดด้าน เฮ้ย นี่ทำเหมือนทรงรังผึ้งแล้วเป็นเหมือนกับแบบว่าดีไซน์เหมือนกับภายในตัวรถยนต์ detail อะ Porsche คือ Porsche อะเนาะนี่นะคะก็จะเห็นว่าตรงนี้เขียนว่า Porsche Design Honor และด้านใน Made in China เยี่ยม มาที่ตัวเครื่องเดิมนะคะ ที่เป็นรุ่นปกติแต่ไม่ค่อยปกตินะคะ เพราะว่าสวยงามมากเหมือนกันนะคะสำหรับตัวเครื่องนี้นะคะ หน้าจอนะคะก็จะเป็นกระจกโค้ง แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี นะคะ ความละเอียดเขาเนี่ยให้มาถึง หนึ่งจุดห้า เค ขนาด หกจุดแปด นิ้ว ความหนาก็อยู่ที่ประมาณ แปดจุดเก้า มิลลิเมตรนะคะ น้ำหนักโอเคเลยคือประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า กรัม ไม่หนักไม่เบานะสำหรับการถือแบบนี้แต่บางมากนะคะ ให้รอมมา ห้าร้อยสิบสอง กิก และก็แรม สิบสอง กิกค่ะ เขาว่ากันว่าหน้าจอรอบนี้มันเด็ด เราเลยพิสูจน์ความทนทานของหน้าจอเครื่องนี้ ซึ่งเป็นกระจกที่ Honor บอกว่า Honor Nano Crystal Shield มาจ้ะ เป็นกระจกกันรอยพิเศษที่ป้องกันรอยขีดข่วนแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มา อาจจะยังเห็นไม่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าซีได้ไปลองเปรียบเทียบกันกับกระจกธรรมดา โดยใช้กระดาษทรายเบอร์เดียวกัน ขูดด้วยแรงพอๆกัน หน้าจอของ Honor Magic หก Pro อ่ะก็ยังมีรอยอยู่บ้างค่ะ แต่พอเทียบกับกระจกธรรมดาแล้ว ถือว่ารอยน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ เปิดมาพัวนะคะ โอ้โห ความสว่างก็โอเคเลยนะคะ พันหกร้อย นิต สำหรับซีก็คือตอนนี้ซีอยู่ในสตูดิโอ ตอนที่ซีเปิดซีรู้สึกว่า เอ้ย สว่างโอเคแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดเอาไปใช้สู้แดดอาจจะต้องเอามือบังแดดนิดนึงเพื่อให้ดูหน้าจอนิดนึงอะไรอย่างงี้นะคะ รองรับอัตราของ refresh rate เนี่ยสูงสุดถึงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ซึ่งสามารถกันน้ำกันฝุ่นได้อยู่ที่ ไอ พี หกสิบแปด ด้วยนะคะ อุปกรณ์ตัวนี้เมื่อกี้โชว์ให้ดูแล้วค่ะ รองรับการชาร์จ Type C สามจุดหนึ่ง ชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ และก็ชาร์จไร้สาย หกสิบหก วัตต์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแปะชาร์จเสียบชาร์จนะคะ ไปได้ไวสำหรับคนใจร้อน แบตโอเคเลยนะคะ บางๆแบบนี้นะคะ ให้มาจุใจอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์ Honor ได้รับการพัฒนาแบตเตอรี่สำหรับโทรศัพท์ซิลิคอน Carbon Battery Second Generation ทำให้แบตเขาเนี่ยมันมีความพิเศษมากยิ่งขึ้นที่ใช้ได้นานขึ้นค่ะทุกคน ระบบเป็นเรื่องของระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ ครอบด้วย Magic โอ เอส แปด ค่ะทุกคน หาข้อมูลง่ายขึ้นด้วย Magic Portal ฟีเจอร์นี้จะช่วยให้เราคัดลอกข้อมูลไม่ว่าจะเป็นข้อความรูปภาพบนแอปที่เราใช้งานอยู่ ไปค้นหาต่อในแอปอื่นได้ง่ายขึ้น ยกตัวอย่างนะ ถ้าเพื่อนเราส่งรูปเสื้อผ้ามาให้เราในแชทใช่ไหมอยากรู้ว่าอันนี้ซื้อได้ที่ไหน กดค้างที่รูปลากลงไปในแอป eBay ข้อมูลและราคาจะปรากฏขึ้นทันที หรือเวลาที่เพื่อนเรานะคะ ส่งชื่อสถานที่นัดหมายมา คุณกดค้างที่ชื่อสถานที่ลากไปค้นหาใน Google Map ได้เลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์ใหม่แล้วนะ รอบนี้ Honor ได้มีการปรับรูปแบบของดีไซน์กล้องเน้นการนำกล้องที่มีกรอบสี่เหลี่ยมมาผสมกับกรอบวงกลมอ่าเรียนเลยค่ะคณิตกันอยู่หรือเปล่านะคะทำให้ดีไซน์มีความเหลี่ยมและมนดูรวมๆแล้วก็มีเสน่ห์เหลือเกินนะคะ ส่วนเครื่องตัว Porsche Design ตัวนี้นะคะ ดีไซน์กล้องก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคุณเห็นไหมเทียบกันเห็นไหมคะ ซึ่งดีไซน์เป็นรูปหกเหลี่ยมที่มีความเรียบหรูทันสมัยค่ะ กล้องหลักนะคะ Main Camera ค่ะ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะคะ เซนเซอร์ Super Dynamic Falcon Camera พร้อมระบบกันสั่น โอ ไอ เอส กล้องตัวนี้จะช่วยให้เราสามารถถ่ายภาพในสถานการณ์แสงที่ Variety หลากหลาย ถ่ายคนถ่ายอาหารถ่ายรีวิวนะคะ หรือว่าถ่ายภาพ Landscape วิวทิวทัศน์ก็สามารถทำได้ ส่วนกล้องของเขาตัว Ultra Wide นะคะ ความละเอียดจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ดูเหมือนกับว่า ห้าสิบ ล้านพิกเซลเนี่ยเป็นความละเอียดมาตรฐานขั้นต่ำของปี สองพันยี่สิบสี่ ไปแล้วนะคะ มุมกว้างจะมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง องศานะคะ ก็จะมาพร้อมกับการถ่าย macro ในระยะ สองจุดห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากดันความสามารถของตัวกล้องนะคะ ทั้งมุมกว้าง การถ่ายสวย ห้าสิบ ล้านพิกเซล ความคมชัดนะคะ ตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์คุณภาพที่ให้คุณได้ สุดท้ายคือเรื่องไฮไลท์ของ Honor Magic หก Pro กับกล้อง Periscope Telephoto Cam ค่ะ ให้ความละเอียดมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านพิกเซล มีระบบกันสั่น โอ ไอ เอส ในกล้องทำให้ Honor Magic หก Pro ยกระดับการซูมมากถึงร้อยเท่าค่ะ เอ้ยร้อยเท่านะคะร้อยเท่า ซูมหนุ่มหล่อได้ไหม เพื่อนข้างห้องอ่าอย่างงี้นะคะ กล้องหน้าค่ะให้ความละเอียดมาถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลตรงนี้นะคะ คือมี ที โอ เอฟ นะคะ หรือว่าตัว T O F Sensor ซึ่งเป็นกล้องเซลฟี่มุมกว้างมากถึง เก้าสิบ องศาทุกคน งงไม่ไหวเลยนะคะ เซลฟี่ได้เกือบครบทุกคนในเฟรมค่ะ คุณจะคนหนาแน่นขนาดไหนนะคะ หรือแกล้งเพื่อนแบบ photobomb ก็จัดไปค่ะก็แล้วแต่ เอาละค่ะ อีกหนึ่งฟีเจอร์นะคะที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของ Honor Magic หก Pro ก็คือว่าฟีเจอร์ที่เรียกว่า เอ ไอ Motion Sensing Capture เป็นการเอา เอ ไอ จ้ะเข้ามาช่วยในการถ่ายภาพวัตถุที่มีการเคลื่อนไหววืดวัดวืดวัดนะคะที่เร็วๆค่ะ ว่าง่ายๆคือมันทำงานในการจับแล้วเล็งวัตถุนะว่าช็อตไหนสวยแล้ว capture ให้เลยคือถ่ายให้เลยนะคะ วิธีการใช้ค่ะให้คุณเปิด เอ ไอ Motion นะคะ แล้วก็ทำการตั้งกล้องตัว เอ ไอ ค่ะ จะทำการจับภาพที่คิดว่าดีที่สุดให้เราโดยอัตโนมัติส่วนภาพที่ดีที่สุดของ เอ ไอ กับภาพที่ดีที่สุดของคุณ มันจะเหมือนกันไหมลองไปดูหน่อยค่ะ ดูจ้าดูจ้าซีเอาไปถ่าย Disney on Ice นะเขาเต้นได้ไวมากพลิ้ววิวเลยนะคะ จับมาค่อนข้างโอเค เวลาเปิด เอ ไอ Motion ทุกคนมันจะซูมมากกว่า ห้า เท่าหรือ ห้า เอ็กซ์ ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเรากระโดดยิ้มหรืออะไรแบบนี้มันก็จับให้เลยค่ะสำหรับฟีเจอร์อื่นๆค่ะ ก็คือเรียกว่าครบนะคะ การถ่ายภาพแบบ Pro Filter Super Macro สแกนเอกสาร การถ่ายความละเอียดสูง ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่ตอบโจทย์การใช้งานในหลาย ๆ มิติเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิดีโอกันบ้างนะคะ Honor Magic หก Pro นะคะ สามารถถ่ายวิดีโอด้วยความชัดสูงสุด โฟร์ เค หกสิบ frame rate ค่ะ โหมดการถ่ายวิดีโอต่างๆ อย่างเช่นโหมดภาพยนตร์นะคะ โหมดสำหรับถ่ายวิดีโอตัวกลางคืนนะคะ แล้วก็การเลือกความละเอียดในการถ่ายเนี่ย คุณสามารถจัดได้ตามความชอบหรือความเหมาะสมเลย เท่าที่ซีลองมาค่ะ ถือว่าโอเคค่ะ ซึ่งเอาไปถ่ายเจ้าหญิงดิสนีย์มานะคะ ภาพชัดเสียงก็ได้ยินชัดอยู่นะคะ มาถึงสายเกมเมอร์กันบ้างดีกว่านะคะ เห็นแบบนี้นะคะ Honor Magic หก Pro นะคะ ชิปที่ใช้เนี่ยเป็นชิป Snapdragon แปด Gen สาม คุณจะสามารถเล่นเกมได้สบายหายห่วงนะคะ แม้แต่เกมที่กินสเปคต่างๆ เปิดกราฟิกสูงสุดก็เล่นได้ลื่นไม่มีกระตุกเลยนะคะ เสียให้น้องๆในทีมบริษัทลองเล่นเกมอุ้ยตายเป็นบริษัทที่สบายจังเลยนะคะ ลองเล่นเกมได้ด้วยนะคะเล่นไปได้ชั่วโมงหนึ่งอะคุณแบตเตอรี่ลดลงไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เองนะคะ ขนาดให้เปิดกราฟิกแบบดันให้ไปสุดไปเลยนะคะ ไม่ต้องพูดถึงการใช้งานทั่วไปค่ะ ใช้ได้ยาวๆเป็นวันเลยนะคะ แต่ตอนนี้ซี่กำลังติดเกมนี้มากเลยนะคะทุกคนคะ เกมนี้เป็นเกมที่สรุปมันใช้กราฟิกหรือเปล่าคะ เกมงูนะคะ งู Snake Snake เรื่องของอุณหภูมินะคะไม่ค่อยน่ากังวลค่ะ เพราะว่าจากการทดลองเล่นเกม หนึ่ง ชั่วโมงเต็มๆเนี่ยนะคะ เครื่องก็อุ่นๆนะสำหรับเรื่องของความปลอดภัยกันบ้างดีกว่า เดี๋ยวขอออกจากเกมก่อน ความปลอดภัยเขาให้มาครบค่ะ ทั้งเรื่องการสแกนลายนิ้วมือนะคะ สแกนใบหน้าของเรา จากการที่เราได้ทำการทดสอบลองใช้มา มีข้อกังวลนิดนึงคือเหมือนกับโทรศัพท์มือถือหน้าจอโค้งๆทั่วไป เวลาจอโค้งแล้วเนี่ยการกดปุ่มตรงขอบจอนะคะบางครั้งกดติดบ้างไม่ติดบ้างนะคะ ข้อดีเลยก็คือจะทำให้เครื่องเนี่ยมันก็คือดูดีดูเพรียวบางนะ แต่ก็แล้วแต่ความชอบแต่ละคนเลยนะคะ แต่ส่วนตัวซีก็ ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรในการกดขอบจอเวลายกเว้นเราเข้าเบราว์เซอร์เปิดเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบแต่ละหน้าตาเว็บไซต์เนี่ยบางทีinterface มันไม่เหมือนกันข้อสำคัญเลยก็คือพอตัวกล้องมันใหญ่แล้วนะคะ ก็อย่างที่ซีบอกว่าการดูแลรักษาเนี่ยอาจจะยากตามไปด้วย อาจจะทำให้เกิดรอยขีดข่วนกับตัวกล้องของเราได้ง่ายนะคะ เพราะว่าแม้แต่เคสตัวนี้ก็ไม่ได้กันตัวกล้อง แล้วพอมันนูนแบบนี้ก็วางปั๊บก็เจอตัวกล้องก่อนเลยนะคะอาจจะต้องหาฟิล์มกันรอยอะไรอย่างเงี้ยมาแปะนิดนึง ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีผลอะไรกับรายละเอียดของการถ่ายภาพหรือเปล่าด้วย และนี่ก็คือทั้งหมดของ HONOR Magic หก Pro นะคะ ครั้งนี้ค่ะเครื่องจาก HONOR นะคะ ก็ต้องบอกว่าทำได้น่าประทับใจและน่าสนใจมาก ๆสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ แต่มาถึงตอนนี้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ทำให้ HONOR Magic หก Pro ได้รับรางวัล ดี เอ็กซ์ โอ Mark ถึง ห้า เหรียญทองใน ห้า ด้าน คุณรู้เปล่า ตั้งแต่ Camera คือกล้อง Display คือฝั่งของตัวจอ Audio นะคะก็คือเรื่องของเสียง แบตเตอรี่ และสุดท้ายคือเรื่องของการเซลฟี่ส่วนตัวซีคิดว่าเป็นอีกหนึ่งโทรศัพท์มือถือนะที่ตอบโจทย์การใช้งานมือถือหนักๆ สเปคแรง แบตอึดการถ่ายภาพก็สบายหายห่วง แต่ว่า เอ ไอ นะคะยังไม่ได้สะใจซีมากขนาดนั้นนะคะสำหรับ Google อาจจะยังไม่ได้สามารถเปิดกว้างนะคะสำหรับโทรศัพท์มือถือ Android ในรุ่นใหม่ๆ ที่นอกเหนือจากแบรนด์ที่เปิดตัวไปแล้วในช่วงต้นปีนะว่าแบบเขาอาจจะล็อกกันเอาไว้ในระดับหนึ่งนะคะว่า เอ ไอ ในเรื่องอื่นๆอื่นๆหรือว่าหวังว่าในปีนี้เนี่ยมันจะตามมาในโทรศัพท์มือถือ Android ให้เราสามารถใช้งาน เอ ไอ ได้ทุกๆ เรื่องที่เราทำตั้งแต่โน้ตการจดบันทึกอื่นๆ การอัดเสียงไม่ใช่แค่เรื่องของตัวกล้องเพียงอย่างเดียวนะคะสำหรับ HONOR Magic หก Pro ค่ะ เปิดตัวที่ราคา สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อย่างที่บอกว่ามี สอง สี สีดำ black ใครชอบเรียบๆก็อันนั้นนะคะ แล้วก็สีเขียวนะคะตัว Epic Green ตัวนี้นะคะ คุณสามารถสั่งจองรอบ Early Bird Promotion ได้แล้วตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ โดยที่เราสามารถเลือกรับอย่างที่ หนึ่ง ค่ะ Trade Up เครื่องเก่าแลกใหม่ ได้ในราคาบวกเพิ่มให้อีก ห้าพัน บาทนะคะ ได้เท่าไหร่ก็คือบวกเพิ่มให้ ห้าพัน บาท หรือจะเลือกรับเป็นลำโพง Harman Kardon Onyx Studio เจ็ด มูลค่า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อย่างใดอย่างหนึ่งนะ อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น คุณก็จองได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ ห้า เมษายนที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายของ HONOR ทั่วประเทศเป็นไง เล็งสีไหนเป็นพิเศษกันหรือเปล่านะคะ ถ้าอยากเห็นซีเอาไปทำอะไรทดสอบอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ไม่แน่บางตัวมีอะไรที่ยังไม่ได้พูดรีวิวไปเดี๋ยวจะทำเป็น Shorts นะใน YouTube เนี่ยหรือว่าใน TikTok เนี่ยตอบทุกๆคนนะสุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่กด Subscribe นะคะ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ซีและทีมงาน มุ่งสู่ล้าน sub ไปด้วยกันนะคะ เย้เย้